นี่ก็เรากำลังซื้อ เบียร์ลาวนะ ถ่าย
เจ้าเสือไป
นี่ครับ มาหาเมียลาวครับ สองคนแก่นี้ หาแฟนครับ
ร้านอันอยู่หน้าเขายังบ่ตั้ง ถ้าสอบเจอบ่ ฮอเบียร์ลาว
เฮ้
นี่ฮอย
อ้ายว่าเท่าใด
เป็นขวดอะ6แพ็คอะ เดี๋ยวเราโหลด กลับมาแล้วยังกลับมา ถามไปซื้อ ถามได้หลายร้านว่าคือถามร้านเดียว ตอนนี้ก็เรากำลังซื้อ เบียร์ลาวนะ เราอยากได้แพ็คหนึ่งอะ6 ขวดยังไม่ได้กินนะเอาซื้อไปฝากพี่น้อง นี่ นะฮะซื้อเองครับ
ตามล่าเบียร์ครับ เบียร์ลาว
ของละ30 บาท ของละ30ข้างขามไปซื้อ ชอบขาย ไปอยู่ด้วย
ซื้อใหม่มาหาเขาหาย
มาครับหาคนแก่ครับ หาสาวครับ
รู้ดีเสียบไหมล่ะ
มาหาสาวครับ
เสียบอันนั้นมันก็เลยเสียบ
ซื้อผักอยู่
มันก็สวนแห้ง
ฮะ
ซื้อผัก
แน่นอน
ฮะ
พาไปเลย
ซื้อผักอยู่
ซื้อหยังอะซื้อไปกินหยัง
เออมึงเห็นมึงก็เห็นเหรอ
เห็นอยู่
ไปเรื่อยเรื่อย
เห็นอยู่
ไอ้ซื้อชาวบ้าน
ซื้ออีหลีบ่
มึงถ่าย มันเห็นหน้ากูดิเออ
ไปอ้ายน่ะไปซื้อ
กูบ่กล้าซื้อดอกกูบ่กินผัก
สิ สิไปเบิ่งผู้สาวอยู่ทางพู้น
กูบ่กินผักซะแล้ว ถ่ายรูป ก็นี่ร้านนะครับ ร้านที่ เขาขายทุกสรรพสิ่ง แต่ปกติที่บ้านเรา ก็มีหรอก แต่เราก็อยากมาเดินดูที่ช่องเม็กเฉยๆมันก็เหมือนกันนะครับ เหมือนบรรยากาศอยู่ตลาดแถวบ้านผมเลย ไม่มีอะไรเลยเป็นอาหารร้านอาหาร
มันไม่มีอะไรเลยครับ
จะย่างกลับทางเก่า
อะไร
ทางนี้
มันไม่มีอะไรเลยครับ
ตามที่
ไม่มีหามือ เดี๋ยวมึงไหวมีข่าว
ที่
เดี๋ยว
ได้ คือก็ กลับนะครับ
เอาแม่ละปลา
จน
อยากกระโดดนะบ่เป็นหยังดอก
ลุงก็ได้ถามคนที่
อันนี้ก็
โอ้ยดึกลงไง
นั่ง แถว ไปว่าไปตอนแถวปะ
ไม่เชื่อว่าพ่ออีนั่นดิ
บัวเขาแบบเขาที่แหงแต่จอดเบิ่งแล้วก็เบิ่งซ่อมเบิ่งนะ เรากำลังเดินตาม หาคน
ตามล่าสาวครับ
เมื่อเดือน 2 เดือนก่อน
ไม่รู้จะเจอไหมเราไม่รู้ว่าอยู่ส่วนไหน ที่นี่แหละเจอเขาที่นี่ เอาชนะไป
คือผมอะวันนี้นะครับมาช่องเม็กเพราะว่ามาตามหา คนเมื่อ2 เดือนก่อนให้บักทองคำนะครับคนที่
เอาอีกแล้วตามหาอีกที
นั่งรถ สองแถวกับผมเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดู
ครับอยู่ได้เอกสารปุ๊บว่าสอง
คนนี้นะครับ <laughs> คนนี้แหละผมมาตามหาเขาเพราะว่ามันเป็นรักแรกของคุณทองนะครับ
ว้าว
ผมก็เลยต้องมาตามให้น้องของผม
ไปกันต่อ
เราจะเจอหรือเปล่านะ เราจะเจอหรือเปล่าไม่รู้ ถ้าเจอก็เป็นบุญวาสนานะครับแต่ถ้าไม่เจอ ก็คงต้องหาคนใหม่นะครับคุณทองต้องหาคนใหม่ <laughs> ไป
นะครับตัดภาพมานะครับ
เหมือนเราจะ เหมือนตอนนี้ เราจะเห็นเป้าหมายใหม่ ที่ไม่ใช่คนเดิมนะเดี๋ยวพาไปดู
ต้องเห็นนะ ต้องเห็นเดี๋ยวเจอ
สาว จริงๆไม่ได้หนาวนะ ร้อนมากเลยนะ
ตามมาครับ เส้นนี้ครับ
ปิดไปโอ้ยเสียง
ฮะ
เขาขาย
เออมันค่อยเสื่อมกัน
ที่จะขายถึงได้เงินวะ ไม่ได้แสงยาวกันวะ
เรามีเงิน
เขาเปิดหาเสียงอยู่พี่เด้
จบเลยครับจบเลยครับ จบเลยครับ ไปกันต่อ
ก็ตอนนี้ผมจะกลับแล้วนะครับ เพราะว่าเขาเข้าใจผิด สาวไม่ได้อยู่ที่ด่านตมนะครับ สาวอยู่ที่บขสเดี๋ยวเราจะไปบขสกันเดี๋ยวมาดูว่าเราเจอหรือเปล่า ผมอาจจะถ่ายให้ดูหรือไม่ถ่ายนะครับ แต่ว่า ก็จะขอจบคลิป เพียงเท่านี้
<chuckles>